พาพี่พาน้องมาเบิ่งบ้านและสวนนะครับ ถ้าจะบอกว่าเป็นสไตล์บ้านสวนก็ว่าได้นะครับ อันนี้เราก็เฮ็ดแบบรูปแบบว่าเราเฮ็ดบ้านอยู่ใกล้ๆสวนเรานำนะครับ เฮ็ดใกล้ๆสวน แล้วก็ปลูกผัก ปลูกมะละกอ ปลูกหลายชนิดนะครับ เราก็ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ เพื่อความสะดวกสบายของเรา อันนี้ก็มาฝากพี่ฝากน้องสำหรับผู้ที่ อยากเฮ็ดอยากจะลองทำดูนะครับเราก็มีโซลาร์เซลล์นะครับ โซลาร์เซลล์นี่ใช้อยู่ที่3แผงนะครับก็ไหลตลอดไหลทั้งคืนทั้งมื้อนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนาของเรานะครับช่วงเช้าๆก็จะมีหมอก ปกคลุมแล้วนะครับพี่น้อง เลยเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องผู้ที่ อยู่ต่างแดนอยู่ที่ ในเมืองในกรุงอาจจะบ่ได้พ้อบรรยากาศแนวนี้ ก็ลองกลับมาสัมผัสบรรยากาศบ้านเรา แล้วก็เฮ็ด วางแผนวิธีการเรื่องการ ทำสวนไว้นำนะครับ มีบ้านมีสวนเรากลับมาเราก็ อยู่แบบ สบายสบายของเรานะครับ สไตล์แบบบ้านๆเรา อันนี้ผมจะพามาเบิ่งครับว่าเป็นหยังคือบอกว่าเป็นบ้านสวน ครับหนึ่งนะครับเรามาบ้านสวนของเรานี่เรา ปลูกผักหลายๆชนิดครับข้างบ้านของเรา ด้านหน้าก็คือบ้านนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวข้างหน้าก่อน แต่ว่าจะบอกว่ามีหยังบ้างครับเดี๋ยวอันนี้คือต้นผักเม็กนะครับ อันนี้ผักเม็ก เราก็ไว้กินกับป่น ผักเม็กเราเอาไว้กินกับป่นไว้กินกับลาบปลาก็ได้ครับนี่ครับ อันนี้คือยอดอ่อนมันนี่ครับ บางท่านก็จะบ่เคยเห็นนะครับ แต่ว่าเป็นคนอีสานนี่เขาจะรู้กันหมดนะครับเด้อ ถ้า จังหวัดใดถ้าบ่มีก็นี่ครับลองเบิ่งครับ มันก็สิคล้ายๆกันเนาะผักเม็กเอามากินครับ นี่ก็เป็นต้นมะละกอนะครับต้นมะละกอนะครับปลูก ออกลูกตลอดปีนะครับ เพราะว่าเขามีน้ำโซลาร์เซลล์ ด้านล่างก็เป็นผักหวานครับ เป็นผักหวานจีนนะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับผักหวานจีนนี่ก็ดีสรรพคุณเขาก็ดีอย่างหนึ่งคือ ออกแตกยอดเร็วนะครับ ยอดก็สิหวานอยู่ สรรพคุณก็หวานดีนะครับบ่แตกต่างกับผักหวานบ้านเราหรอก ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับ ตัวนี้ นี่ครับเป็นผักหวานจีน ปลูกไปข้างบ้านแนวนี้ครับเรารดน้ำให้เขาใส่ปุ๋ยบำรุงปุ๋ยเขา เขาก็จะออก ยอดตลอดทั้งปีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านในนะครับ นี่ครับด้านในของเราก็มีปลูกกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอม นี่นะครับนี่กำลังใหญ่ แล้วก็รดน้ำส่วนต้นมะนาวนะครับต้นมะนาวนี่ก็คือเฮ็ดจั่งใดให้เขาออกลูกออกหมากให้เรากิน คือบำรุงต้นบำรุงหมากนะครับใส่ปุ๋ยให้เขา อันนี้เขาก็มีให้พออยู่พอกินอยู่ครับนี่ครับ นี่ยังออกลูกอยู่ นู่นครับยังออกหลายอยู่ครับพอได้อยู่ได้กินอยู่ในครับนี่ ปลูกไว้ในกระถางนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงหน้าบ้านนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศบ้านหน้าบ้านของเฮานะครับ ที่เฮาเฮ็ดไว้ นี่นะครับ เฮ็ดบ้าน บ้านกับสวนอยู่ใกล้กัน ก็เลยเอิ้นว่าบ้านสวนนะครับ เฮ็ดบรรยากาศแนวนี้ครับ มันก็พออยู่พอกินของเฮาเลย นี่ครับ เฮาปลูกไว้มันก็งามครับพี่น้อง นี่นะครับ เป็นผักไทรครับ กำลังแตกยอดงามๆ ครับ นี่ครับมะละกอ นี่ครับ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง สไตล์แบบบ้านสวนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับผม